เสียเงินซื้อโสมแพงๆกินไปทำไม ในเมื่อสมุนไพรไทยตัวนี้ ดีกว่า และราคาถูกกว่า สรรพคุณเทียบเท่ากัน ราคาถูกกว่า แถมหาซื้อง่ายในบ้านเรา ไม่ว่าโสมชนิดไหน มีคุณสมบัติพิเศษคือ สารทั้งหลายในโสม ทั้งสารดีและสารร้าย มันไม่สามารถถูกขับออกจากร่างกายได้ รับประทานแล้วจะหมุนเวียนอยู่ในร่างกาย คือยาบางตัว รับประทานเข้าไป ขับถ่ายล้างออกไปได้ หรือบางที กินหัวไชโป๊กินอะไรไปก็ล้างออกหมด แต่โสม ล้างเท่าไหร่ไม่ออก พอกินไปนานๆ มันจะหมุนเวียนอยู่ในร่างกายเรา ทำให้เลือดเหนียว เลือดเหนอะ แล้วจะเดินตัวแข็ง แขนแข็ง ขาแข็ง ยืดขาลำบาก นั่งนานๆไม่ได้ นั่งนานจะลุกลำบาก นั่นเป็นผลจากการกินโสม ในประเทศไทยเรา มีสมุนไพรไทยตัวหนึ่งเหมือนโสมทุกอย่างในด้านดี คุณประโยชน์ด้านดีเหมือนโสมทุกอย่าง เสียอย่างเดียว มันไม่มีสารพิษแบบโสม ราคาเลยถูกกว่าเยอะ ตัวนั้นคือกระชาย แล้วกระชายที่ดีที่สุดต้องเป็นกระชายเหลือง ซึ่งกระชายเหลือง คือกระชายที่ใช้ปรุงเครื่องแกงต่างๆ คุณสมบัติของกระชายที่มีตัวยาสูงสุดคือกระชายเหลือง รองลงมาคือกระชายแดง แล้วตัวบ๊วยคือกระชายดำ ที่คนไทยเราไปเห่อและไปโปรโมตตัวบ๊วยคือกระชายดำ จนทำให้ราคาแพง แล้วก็เอาไปกินกันยกใหญ่ เรื่องมีอยู่ว่า ครั้งหนึ่ง อาจารย์สุทธิวัฒน์คำพา ท่านไปบรรยายที่จังหวัดเลย คนมีปัญหาโรคไตถามว่า จะต้องกินอะไร อาจารย์แนะนำให้ดื่มน้ำกระชาย คนอีสานเขาไม่รู้จักกระชาย แต่เขาพยายามไปหามา เขาไปขุดหัวกระชายดำมาให้ดูว่าอย่างนี้ใช่หรือเปล่า ธรรมดาสมุนไพรสีดำทุกชนิดจะช่วยบำรุงไต ไม่ว่าจะเป็นขิงดำ กระชายดำ ไพรดำ อาจารย์เห็นว่าเป็นกระชายดำก็บำรุงได้ จึงบอกว่าให้เอาไปดื่ม ปรากฏว่าหลังจากนั้น หายจากโรคไต เลยร่ำลือกันใหญ่ว่า กระชายดำรักษาไตได้ แล้วต้องเป็นกระชายดำจังหวัดเลย เพราะว่าคนหายคนแรกอยู่ที่จังหวัดเลย จนกระทั่ง กระชายดำราคากิโลกรัมละสองร้อยบาท กระชายธรรมดากิโลกรัมละยี่สิบบาท ต่อมา อาจารย์สุทธิวัฒน์ผู้ชี้แจงความจริงทางรายการวิทยุ จนตอนนี้ กระชายดำเหลือกิโลกรัมละยี่สิบบาท กระชายเหลืองกิโลกรัมละสี่สิบบาท ทำเอากระชายเหลืองขึ้นราคา เพราะคนดื่มกันมาก แล้วทำเป็นเครื่องดื่มได้อร่อย วิธีทำคือ เอากระชายมาตำหรือปั่นแล้วคั้นน้ำ จะได้หัวเชื้อกระชาย ถ้าอยากให้ไม่มีกลิ่นฉุน ก็ใส่ใบกระเพราใบโหระพาลงไปด้วย จะได้ช่วยดับกลิ่นกระชาย แต่จะได้สรรพคุณคือเพิ่มเม็ดเลือดขึ้นมา คนที่นิยมกินหญ้าปักกิ่ง กินแล้วท้องอืด ถ้าใส่น้ำกระชายลงไป จะเสริมสรรพคุณหญ้าปักกิ่งให้ดีขึ้น น้ำใบบัวบกผสมกับน้ำกระชาย บำรุงสมอง ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้ดีมาก สูตรมาตรฐาน วิธีทำน้ำกระชายสำหรับดื่ม นำเอากระชายเหลือง หรือคือกระชายที่ใส่ผสมในเครื่องแกง มา ห้าร้อย กรัมหรือครึ่งกิโลกรัม ปั่นกับน้ำสองลิตร แล้วกรองเอาแต่น้ำ ถ้ากลัวกลิ่นกระชายไม่หอม ให้ใส่ใบกระเพรา ใบโหระพา หรือใบบัวบก อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือจะใส่ทุกอย่างก็ได้ลงปั่น และถ้าเป็นใบบัวบก จะช่วยบำรุงสมองได้ด้วย ไม่มีกลิ่นกระชาย นำมาดื่มได้ทันที เหลือเก็บไว้ในตู้เย็น ถ้าจะปรุงรสเพิ่มเติมเพื่อความอร่อยให้ดื่มง่าย สำหรับคนไม่ชอบกลิ่นกระชาย เวลาดื่ม ให้รินน้ำกระชายเพียงครึ่งแก้ว แล้วเติมสไปรท์หรือเซเว่นอัพ ถ้าเป็นเด็กก็ให้เติมเฮบลูบอยสีเขียวจะหอมมาก และใส่โซดา ส่วนผสมไม่มีสูตรตายตัว ให้ถือเอาความอร่อยความถูกปากถูกใจผู้ดื่มเป็นสำคัญ เด็กๆถ้าให้ดื่มบ่อยๆจะไม่ค่อยป่วย ผู้ใหญ่ ดื่มเป็นประจำ จะทำให้หัวใจแข็งแรง บำรุงไต บำรุงหัวใจ บำรุงสมอง บำรุงกระดูก ปรับความดันสูงไปหรือต่ำไป ปรับให้พอดี และปรับฮอร์โมนผู้หญิง เพราะถ้ามีฮอร์โมนมากไป จะเป็นมะเร็งเต้านม ฮอร์โมนน้อยไปก็จะเป็นมะเร็งมดลูก กระชายจะปรับให้สมดุล ใครความดันมากก็จะลด ใครความดันต่ำก็จะเพิ่ม ประโยชน์ของกระชาย กระชายไม่เพิ่มฮอร์โมน แต่ปรับฮอร์โมน คนกระดูกผุกระดูกพรุน หมอบอกว่าเป็นโรคกระดูกบาง ให้ดื่มพักเดียวไปตรวจใหม่ หมอจะงงว่าทำไมกระดูกตัน น้ำกระชายยังเป็นตัวหนึ่งที่บำรุงสำหรับคนที่เป็นเบาหวาน สรรพคุณของกระชาย ในน้ำกระชายหนึ่งแก้ว มีคุณค่าสูงกว่านมหนึ่งแก้วหลายหลายเท่า มีวิตามินซี บี หนึ่ง บี สาม บี ห้า และแคลเซียม ช่วยให้เส้นผมแข็งแรง ผมขาวกลับดำ ผมบางกลับหนา มีแคลเซียมสูง ช่วยบำรุงเส้นเอ็นให้แข็งแรง กระดูกไม่เปราะบาง ช่วยบำรุงหัวใจ ระบบกล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรง เต้นสม่ำเสมอ ช่วยให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงหัวใจได้ดีขึ้น ช่วยย่อยอาหาร แก้โรคกระเพาะ ช่วยขับลม แก้ลมจุกเสียด แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ช่วยเจริญอาหาร แก้โรคในช่องปากและคอ แก้โลหิตเป็นพิษ ถอนพิษต่างๆ แก้ปวดมวนในท้อง แก้บิดมูกเลือด เป็นยาขับปัสสาวะ เป็นยารักษาริดสีดวงทวาร รักษาแผลในปาก กลาก เกลื้อน บำรุงสมอง เพราะช่วยให้เลือดเลี้ยงสมองส่วนกลางดีขึ้น ถ้ากินคู่กับใบบัวบก จะบำรุงสมองได้โดยตรง ต้องกินเป็นประจำเพื่อป้องกันความจำเสื่อม ปรับสมดุลของความดันโลหิตให้พอดี ไม่ให้สูงมากหรือต่ำมากเกินไป ช่วยบำรุงตับไตให้แข็งแรง ช่วยให้ไตทำงานได้ดีขึ้น ดูแลระบบมดลูก รังไข่ กระเพาะปัสสาวะ ดูแลหูรูดกระเพาะปัสสาวะให้แข็งแรง ช่วยฟื้นฟูต่อมไร้ท่อต่างๆ เช่นต่อมไทรอยด์ ต่อมใต้สมอง ต่อมหมวกไต และตับอ่อน เมื่อต่อมไทรอยด์ปกติดี จะไม่เป็นโรคคอพอก ช่วยลดกรดยูริก ช่วยบำรุงมดลูก แก้ตกขาว ช่วยปรับสมดุลของฮอร์โมนเอสโตรเจนในเพศหญิง เนื่องจากถ้าผู้หญิงมีฮอร์โมนเพศหญิงในตัวมากเกินไป ก็อาจเป็นมะเร็งเต้านม หรือถ้ามีน้อยไป ก็อาจจะเป็นมะเร็งปากมดลูก ช่วยซับน้ำคาวปลาสตรีหลังคลอดบุตร ช่วยปรับสมดุลของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนในเพศชาย ควบคุมไม่ให้ต่อมลูกหมากโต แก้ปัญหาไส้เลื่อน ใช้เป็นยาอายุวัฒนะ บำรุงกำลัง ทำให้กระปรี้กระเปร่า และใช้บำบัดโรคกามตายด้าน ทำให้กระชุ่มกระชวยมีกำลัง เสริมสมรรถภาพทางเพศอย่างเห็นได้ชัดอีกด้วย กระชาย ถ้านำไปเปรียบกับโสม ราคามันต่างกันราวฟ้ากับดิน ของถูกถูกคนไทยไม่นิยม ชอบของแพงตามภาษาของคนรสนิยมสูงรายได้ต่ำ ที่มา ไข่เจียว ดอทคอม อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพเฮล ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ